และร้านที่เราจะไปในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นร้านเป็ดพะโล้ค่ะ เป็ดพะโล้ที่ถูกมาก อ๋ออุ๊ยตัวใหญ่อยู่นะเธอหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ถ้าหนูไม่มาเอาอ่ะแม่
มีคนมาทุกวันอะ
<laughs> มีคนมาเอาทุกวัน แม่ไม่งออ่ะ ชิมนะคะ อืมอร่อยอยู่แล้วแม่ อร่อยอยู่แล้วนะ สวัสดีค่ะเจ๊กอบเรื่องมันเยอะนะคะ แล้วก็นี่พี่เต้ยค่ะ และร้านที่เราจะไปในวันนี้นะคะ ก็คือ
คือ
ท่านท่านแทนใส่เอฟเฟกต์ให้ เป็นร้านเป็ดพะโล้ค่ะ เป็ดพะโล้ที่ถูกมาก
โอ้
ถูกที่สุดในสามโลกก็จะสั่งแม่ไว้ห้าตัว
เยอะไปป่ะ
ก็สั่งแม่ไว้ห้าตัว มันถูกมาก ตัวใหญ่ ร้อยแปดสิบ
ฮะ
ตัวเล็กร้อยสี่สิบบาท
ไม่หรือว่าตัวใหญ่คือตัวเท่านี้ ตัวเล็กก็คือ
ไม่รู้ ไม่รู้แม่ก็คือฉันน่ะไปเจอใน
ตัวเท่านี้
Facebook คนคนหนึ่งชื่อคุณสมศักดิ์อะไรเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วก็ใน Facebook เขาอ่ะ ก็ถ่ายรูปมารูปหนึ่งรูปเดียวนะ แล้วก็มีคนคอมเมนต์เป็นพันเลยเว้ยว่าเนี่ยร้านนี้ทำไมมันขายถูกจัง เออ คือในนั้นเขาก็ไม่บอก คือคนนั้นน่ะเขาเหมือนคุณสมศักดิ์อ่ะเขาเหมือนเขาผ่านเฉยๆแล้ว ก็มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ มาตอบเพื่อนๆคอมเมนต์คูคอมเมนต์เป็นพันเนี่ยเขามาตอบบอกว่าร้านเนี่ยมันอยู่วงเวียนลาดปลาเค้าแต่ลาดปลาเค้านั้นนะไม่ได้อยู่รามอินทราก็รู้แค่นั้น แล้วฉันไปทำไมรู้ไหมฉันไป search ไป search วงเวียนไก่ลาดปลาเค้าเนี่ยไป search ปุ๊บแล้วก็ไปแหวก Google View Google Street ดูอะ ว่าเอ๊ะมันร้านมันมันอยู่ตรงไหนวะเออ
เธอมีความพยายามมาก
แล้วปรากฏว่า ไปเจอร้านแต่ไอ้ใน Google Street นะคะ พี่รถกระบะมีคันหนึ่งนะคะ ไม่เห็นเลขทะเบียน ไปจอดบังหน้าร้านเขาอีก
เหรอ
เออเหี้ยมากคือกูอ่ะกูก็ซูมดูแบบโอ้หลายมุมมากเลย ก็เลยแบบ เอ๊ะตรงไหนดีวะ ไปเห็นว่ามีเบอร์โทรศัพท์
อ๋อ
อยู่ของคุณป้าเขาอยู่ของคุณแม่เขาอยู่ก็เลยก็เลยโทรไปเมื่อวาน
ก็โทรไป
บอกว่าเนี่ยคุณแม่คุณแม่เปิดขายกี่โมงเพราะในกูในที่เขาทวิตกันเขาบอกเปิดคุณแม่เปิดขายสี่โมงแม่บอกไม่ใช่ แม่เปิดเที่ยงปิดหกโมง
อ๋อ
แล้วหนูจะสั่งแม่ไว้ได้เลยไหมแม่ก็งงๆนะสั่งจะสั่งทำไมนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย จองทำไมบอกลูกมาเลย มาได้เลย มีมีอยู่นู่นนี่ กูก็เลยบอกเอาไม่ต้องสั่งแล้วโอนเงินนะแม่ บอกแม่ไม่ต้องแม่บอกไม่ต้อง มาได้เลยลูก
เขาขายอย่างเดียวคือเป็ดพะโล้
เขาขายเป็ดพะโล้ด้วยนะเขาขายหัวหมู
แล้วอย่างอื่นด้วย
หูหมูอะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวกับพะโล้อีกอะเดี๋ยวเราไปดูกัน
คิดอะไร
นะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามกด subscribe เรื่องมันเยอะนะคะ กดให้เจ๊หน่อยนะคะ ตอนนี้คน subscribe เกิน หนึ่งพัน แล้วดีใจ <laughs> ดีใจ
เพื่อนไปเจ็ดร้อย
เพื่อนเยอะเป็นคนเพื่อนเยอะ
เออ เออไปเจ็ดร้อย
อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันที่ร้านลับกันเลยค่ะ ร้านลับเป็ดพะโล้นะคะ ไป และร้านที่เราจะมานั้น
รถบรรทุกจอดบังจ้า
แล้วมันรู้จอดบังอีกแล้วเหรอ แล้วมันรู้จอดบังร้านอีกอะ
เพราะว่า
สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่ให้มาที่รับโทรศัพท์หนูเมื่อวานใช่ไหมคะ อันนี้หนู เจอแล้วแต่นี้ตัวร้อยหกสิบเนาะ
ทำให้แล้ว
อ๋อนี่เอาให้แล้ว ห้าอันตัวร้อยแปดสิบใช่ไหมแม่อันนี้อันนี้ตัวใหญ่ สั่งแม่ไว้นะคะเมื่อวานนี้แต่ว่าวันนี้มีตัวละร้อยแปดสิบตัวใหญ่ร้อยหกสิบแต่ตัวเล็กหน่อย อยากดูอ่ะแม่ขอดูหนึ่งตัว อ๋ออุ้ยตัวใหญ่อยู่นะเธอเต็มถุงเต็มพวง เออ แล้วตรงนี้ไม่มีร้อยแปดสิบเลยเหรอแม่เนี่ย
ไม่มีแล้วหมด
<laughs> หมดแล้วดีนะโทรมาสั่งไว้ก่อนนู่นอุ้ยนี่เธอคนก็สั่งกันเยอะแยะไปหมดอันนี้ตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ เห็นไหม ก็ตัวใหญ่อยู่แต่ไม่ได้อ้วนมากอืมแม่ต้มเองนะแม่บอก
แม่ต้มเอง
เออแม่ต้มเอง ชืบชืบชืบ
นี่แม่เคย
อ๋อมีหูหมูเอ้ยมีอะไรนะหัวหมู อันนี้ร้อยห้าสิบนี่คือได้ทั้ง
มีหูด้วย
อันนี้คือได้ทั้งหัวเลยเหรอแม่
ได้หัวเลย
อ๋อเหรอ แล้วก็อันนี้แปดสิบอันนี้
ไม่มีหู
หมูอันนี้ไม่มีหูแปดสิบบาท แล้วก็อันนี้เขาก็อะไรอะแม่
หั่น
มันคือส่วนไหนของมันนะจมูกมันเหรอ
หั่นทั้งหัว
อ๋อหั่นทั้งหัวแล้วได้เป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วว่าเราว่านะถ้าถ้าเราไม่โทรมาสั่งอ่ะ ก็คือไม่ได้อาจจะไม่ได้กินเพราะว่าไม่ได้กินตัวใหญ่นะแต่ตัวเล็กอะมีเล็กร้อยหกสิบอะมีแต่ตัวใหญ่ต้องโทรมาสั่ง
ผมนคร
ชื่อร้านแม่คือชื่ออะไรอะตาจอตาจ้อน
ไม่ เป็ดพะโล้ไก่ต้มน้ำปลาตาจ้อนใยเกิน
เออนี่ไงนี่ไงแม่แล้วถามจริงแล้วตอนที่หนูโทรมาแล้วแม่เชื่อหนูได้ไงอะว่าหนูจะมาเอาถ้าหนูไม่มาเอาอะแม่
มีคนมาทุกวันเลย
<laughs> อยู่กับมาทุกวันแม่ไม่งอแม่บอกถ้าเกิดเธอไม่มาเอาตอนบ่ายสองเนี่ยฉันก็ฉันก็ขายคนอื่น อ๋อ คนที่เขาจะสั่งพวกเป็ดไหว้เจ้าหัวหมูไหว้เจ้าไก่ไหว้เจ้าเนอะก็มาสั่งกับแม่ได้แม่ก็รับทำ
รับทำหมด
อืมแต่อย่าหลอกแม่นะแม่ไม่ให้โอนเงินก่อนด้วยนะ แม่บอกแม่บอกเธอมาเอาได้เลยแม่มีอย่างนี้แล้วแม่ก็เก็บไว้ให้หมดเลยนี่ตัวใหญ่นี่ร้อยแปดสิบแต่เป็ดจะไม่อ้วนเท่าไหร่นะแม่เนาะ ไม่ ไม่อ้วนมากเออ แม่ไม่เอาตูดไม่เอาตูดเอาตูดไปเลยแม่เอาออกไปเลยได้ไหม
เอาออกสาบออก
เออ
มันมันเหม็นเหรอ
มันเหม็นมันเหม็นสาบ
เอาสาบออก
อ๋อตรงนี้คือสาบเหรอแม่เนี่ยที่เอาออกเนี่ยนะ
กลิ่นสาบอยู่ที่ก้นของ
ค่ะ
เนี่ยเธอเนี่ยที่เขาเอาออกเนี่ยกลิ่นสาบเนี่ยตรงเนี้ยแล้วแม่ได้กำไรหรอขายแบบขนาดเนี้ยราคา
เป็ด
เนี่ยอันนี้ตัวที่เราซื้อไปคือร้อยแปดสิบวันหนึ่งแม่ทำกี่ตัวคะแม่
วันนี้เอายี่สิบโล
ยี่สิบตัวเลยเหรอแม่
อ่ะ
โอ้ แล้วก็หมูอะแม่หมูทำเยอะไหม
หมูก็สิบหน้า
อืมละ
นั่งสิบโล
อันนี้สิบห้าโล
จ้ะ
อันนี้สิบโล
จ้ะ
แล้วอะไรขายดีกว่ากันนะครับแม่
เป็ดไข่ดิ
เอาเป็ดขายดีกว่าอ๋อมีไก่ด้วยนี่แม่มีไก่ด้วย
มีไก่จัมโบ้
ไก่ตัวละสองร้อยห้าสิบจัมโบ้นะคะ
จัมโบ้
เออไก่แพงกว่าไก่แพงกว่าเป็ด
สามโล
ไก่ตัวละสามโลเธอแต่ว่าหมดแล้วนะหมดแล้วต้องเป็นแบบคนจอง
ใช่
เออ สามกิโลอ่ะตัวหนึ่งสามโลก็เลยสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ โหแม่ เนี่ยแล้วหนูซื้อไปอย่างเงี้ยแล้วหนูเอาไปทำกินอย่างเงี้ยหนูต้องยังไงต้องเอาไปคลุกกับน้ำพะโล้เหรอครับแม่ ใช่ไหมแล้วก็ต้มมันไว้
จ้ะ
จะเข้าเนื้อนะแม่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมตรงนี้หน่อย ของแม่มันมันมันมีความเด้งๆนะ มันไม่ได้เป็นเป็ดแบบว่ามันไม่นุ่มแบบอย่างนั้นอ่ะมันจะเด้งๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวชิมน่องเดี๋ยวชิมน่องเดี๋ยวชิมเลยมันเป็นยังไง โอ้ยแม่เพิ่งไหนเพิ่งปล่อยโอเคอ่ะชิมนะคะ อืมอร่อยอยู่แล้วแม่ อร่อยอยู่แล้วนะ เข้าเนื้อปกติน่องจะไม่ค่อยเข้าเนื้อ เค็มหวานกำลังดี แม่อร่อย ไม่เหนียวด้วยแม่บอกต้มชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งอืม อืม อร่อยอร่อยเธอ มากินกันได้นะคะอยู่กรุงเทพขับมาก็คุ้มซื้อสักห้าตัวหกตัวนะคะแม่ขายตั้งแต่เที่ยงถึงหกโมงอยู่ตรงวงเวียนน้องไก่นะคะ เขาบอกว่า อะไรนะลาดปลาเค้าใช่ไหมลาดปลาเค้าวงเวียนไก่เธอหรือว่าเมื่อกี้เรามีเห็นตลาดใหญ่ๆเนาะชื่อว่าตลาดอะไรนะ ปฐมนครอืม ปักหมุดตรงนั้นมาก็ได้ อืมอร่อยมาก อืม เปิดประสบการณ์มากเลยอร่อย อร่อย ราคาดีมันเลยแบบว่า มันยิ่งอร่อยอ่ะเราซื้อของแบบ อยู่ในกรุงเทพอะไรก็แพงแต่มาที่เนี่ยราคาแบบสมเหตุสมผลอร่อยด้วย ใครได้ถุงที่มันมีเป็ดน่องน่องเดียวก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> ใครได้ถุงนั้นก็ขออภัยด้วย
ค่ะ
แม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะมาอุดหนุนแม่กันนะคะนี่เจ๊ก็ได้แล้วห้าตัวแล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อที่นครปฐมนะแม่ ก็โอเคอุดหนุนแม่กันนะคะอยู่ที่วงเวียนไก่ค่ะไปไปค่ะ
จากร้านเป็ดพะโล้ของแม่ขับรถมา สิบ กว่านาทีก็ถึงเกียวโตชิคาเฟ่ คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักที่เขาเสิร์ฟทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนะคะสำหรับเมนูวันนี้เจเลือกเป็นไอศครีมชาเขียว two-tone ค่ะ มาเดินกินชิมตอนถ่ายรูปเสมือนอุณหภูมิ สิบแปด องศา แต่จริงๆแล้วประเทศไทยตอนนี้ สี่สิบสาม องศาจ้า สำหรับใครที่จะมาถ่ายรูปที่ร้านเกียวโตชินะคะ แนะนำว่าให้อุดหนุนเขาด้วยนะ และเวลาที่จะมาถ่ายรูปที่เจว่าสวย และไม่ร้อนเกินไปก็คือ สี่โมงเป็นต้นไปค่ะ จบจากร้านเกียวโตชินะคะ เราไปต่อกันเลยค่ะ
ตอนแรกเจ๊จะมาต่ออีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ร้านเสน่ห์จันทร์แต่ว่าปรากฏว่าวันนี้วันอังคารนะร้านมันปิดค่ะ เอาเป็นว่าเราปิด อี พี นี้เลยนะคะ ที่นครปฐมนะคะ ใครชอบแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเนอะและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe นะคะ ขอให้กดติดตามกด subscribe เรื่องมันเยอะกันด้วยนะคะ อี พี นี้เจ๊ขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ ลาไปก่อน อี พี หน้าที่จะพาไปไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย
เรื่องมันเยอะ so much me.